จัดงานเจ้าพ่อจัดงานจัดงานเจ้าพ่อจัดงานก็ให้เบิกบานและสนุกสนานวันนี้เปิดบริการวันนี้เปิดบริการมาโหลดในการฟังหมอลำซิ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้องหมอลำมายุรีดาวกระจายค่ะบ้านเกิดอยู่บ้านห้องน้อยตำบลกำพีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะค่ะเป็น ลูกศิษย์ ของคุณแม่กิ่งแก้วขันแข็งคุณพ่อวีรศักดิ์ขันแข็งนะคะสำนักงาน วีรศักดิ์ธุรกิจบันเทิงตลาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ เริ่มต้นที่สิว่ามักเกี่ยวกับการแสดงหมอลำเนาะค่ะเนาะก็คือ ตอนสมัยประถมนะคะมี เพิ่นออก หาเสียงของสสที่นี่เจ้าของก็เลยได้ยิน เสียงพิณนะคะเสียงพิณมันดังมันมวนเนาะเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานเสียงพิณเสียงแคนนะสิค่ะสมัยนั้นเป็นลำซิ่งค่ะที่นี่ก็เลยคิดมักตั้งแต่อยู่ประถมละค่ะบัดที่นี่ก็เลยขอไป สมัครเรียนลำกับคุณพ่อวิรศักดิ์ขันแข็งแต่แต่อายุสิบ สองปีแต่ที่นี่เพิ่นจะปหกค่ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นยังบ่รับเพราะว่าเป็นคนผู้น้อยนะคะก็เลยรอให้จบปหกซะก่อนจังอ่า
แต่ว่าตอนเป็นตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยได้ยินเสียงหมอลำซิ่ง
มาเรียนลำ แม่นค่ะได้ยินเสียงหมอลำสิ่งเสียงเพิ่นมาหาเสียงสมัยก่อนสสพวกผู้แทนนะคะเพิ่นสิเอาหมอลำสำนักงานวีรศักดิ์ไปโฆษณาหาเสียงนะคะที่นี่เจ้าของก็เลยมีความรู้สึกว่าเสียงพิณมันคือมวนแท้ ก็คือมักในจุดนี้ก็เลยอยากมาเรียนลำอยู่สำนักงานนี้
ก็เลยก็เลยตามมาหาสำนักงานคุณพ่อวีระ
ก็เลยตามมา ค่ะคุณพ่อวิรศักดิ์ขันแข็ง
หลังจากนั้นครับคุณพ่อบ่รับ
หลังจากนั้น
เสียใจบ่ครับ
เสียใจค่ะไห้เลยแบบเออคือคือผู้น้อยเป็นเป็นคนที่ผู้น้อยเป็นคนที่แบบว่าอ่า บ้านเฮาเอิ่นกำแพงนะคะที่นี่ก็เลยพ่อเลยบอกว่ากันสั้นก็จบปหกจังมานะคะก็เลยดีใจว่าเออเฮายังมีโอกาสมีความหวังก็เลยจบปหกแล้วก็ไปเรียนลำน้ำเพิ่นซึ่งค่าครูตอนนั้นเพิ่นค่าครูเรียนลำเพิ่นเอาอยู่ที่สองหมื่น นะคะซึ่งเงินสองหมื่นสมัยปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าก็คือมันก็หลายเนาะสำหรับหนูหนูค่ะหนูก็บ่มีโอกาสที่จะต้องได้เรียนหนังสือก็เลยมาเอาดีทางลำนะคะ
อ่าซึ่งมีหลายคนบอกผมว่า
จ้า
หาคู่ไปเรียนแล้วหนึ่งสองหมื่น
ค่ะ
แต่ว่า ขันไปเรียนตอน บนมาถึงสองหมื่น
สมัยนั้นบ่รู้ว่าเพิ่นใส่เงินเรียนอ่าสายสามัญหรือว่าเนี่ยค่ะ
อ่ามมหนึ่ง
จากมหนึ่งมสองมสามบ่รู้ว่าเพิ่นใส่ เท่าใดแต่
แต่ว่าแต่ว่าขาเป็นคาคู่หมอลำสองหมื่น
สองหมื่นค่ะค่าครูหมอลำสองหมื่นแต่เจ้าของคิดว่าคือความคิดของเด็กน้อยเจ้าของเป็นคนที่อ่ากำพร้ามาก่อนจังซี่เนาะค่ะเนาะกำพร้าพอก็เลยว่าโอ้หนูสู่การเรียนบ่ได้ดอก จังซี่ก็เลยขอเอาเอาเอาใจเจ้าของอะไปทางนี้
ครับ
นะคะก็เลยขอเอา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 ใจที่เจ้าของมักน่ะไปทางเรียนลำอย่างสี่นะคะก็เลยอดทนแบบสมัยนั้นเทิงทองเทิงจำกว่าสีใดแต่ละก่อนนะคะแต่ว่าบังเอิญเจ้าของเป็นคนที่มัก อยู่กับคุณแม่กิ่งแก้วมากอะเพิ่นสอนทุกอย่างเทิง
วิธีสอนเพิ่น
วิธีสอน
วิธีสอนเพิ่นเฮ็ดหยังวิธี
สมัยนั้นยังเป็นเทปคาสเซ็ตเนาะค่ะเนาะอัดอัดใส่เทป นะคะแล้วที่นี่เฮากะเอามาเปิดฟัง บัดนี้หนูกันบ่มีเงินซื้อเทปหนูก็เลยไปยืมนำรุ่นพี่เพิ่น เพราะเพิ่นอัดเทปแล้วนะสินะคะเฮาก็สิไปเอาม้วนเทปเนาะค่ะสมัยนั้นเป็นม้วนเทปเอาไป ยืมเทปเอื้อยเพิ่นที่มีรุ่นพี่นะคะที่เรียนลำนำกันก็เลยไปเปิดฟังพอเปิดฟังแล้ว ก็ใส่ความจำบ่ได้เต็มร้อยดอกค่ะจังหวะบ่ได้เต็มร้อยแต่ว่าก็ พยายามบ่ให้มันหลุดจากที่เพิ่นสอนเอาจังหวะไว้ใส่ความจำใส่ สิ่งที่เจ้าของได้ยินเพิ่นลำให้ฟังขั้นแรกเพิ่นสิลำให้ฟังก่อนค่ะเริ่มแรกลำให้ฟังก่อนเริ่มตั้งแต่โอละนอขึ้นโอลำแล้วก็มาไหว้ครู มาไหว้ครูมาประกาศศรัทธามากรเกี่ยวแล้วก็เดินดง แล้วก็เป็นลำยาวค่ะอันนี้คือเพิ่นสิบอกว่า จบหลักสูตรของหมอลำกร สิ่งก็คือสิมี มาตรฐานตรงนี้ ค่ะหนึ่งขึ้นโอสองไหว้ครูสามประกาศศรัทธา แล้วก็มากรเกี่ยวก็ได้ค่ะ
เที่ยว
ค่ะเกี่ยว แล้วที่นี่ก็เดินดงลง หลังจากเดินดงจบภาคแค้นแล้วเพิ่นก็สิให้ยาวใส่ดนตรีเอื้อนว่าลำยาวใส่ดนตรีนะคะ
อ๋อคุณแม่กิ่งแก้วเพิ่นสิอัดเสียงให้ก่อนเออเพิ่นเพิ่นสิ
จ้าคุณ
สอนร้องให้ฟังแล้วอัดเสียง
ค่ะลองให้ฟังอัด
เอามาเปิด
แมนค่ะ
เรียนเรียนอยู่ โดนบ่ครับจังได้ออกงาน
หนูเรียนอยู่ประมาณสามปีกว่าสิได้ออกลำ เอ่อออกลำเทื่อแรก สิบเจ็ดปี ค่ะ
งานอีหยัง
เป็นงานทำบุญทำบุญอุทิศ แล้วที่นี่คาล่ำตอนนั้นเพิ่นล่ำจนฮอดตีห้าเนาะสมัยนั้น แล้วที่นี่หนูได้พ่ออยู่หานหนึ่งคือเพิ่นสมัยนั้นเพิ่นเอา เอาทอน ทอนกกพร้าวบ่ค่ะกกบักพร้าวไปเฮ็ดห่านแล้วก็ถังสีหนูล่ำกับอาจารย์วิรโชคคำกองนะ อาจารย์วิรโชคคำกองค่าจ้างตอนนั้นเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน ค่ะ เจ็ดพัน คือเป็นลำซิ่งนะคะก็ได้ ได้ห่านที่เจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดให้ก็เป็นถังสีแล้วก็เป็นทอนบักพร้าวเอาแป้นกาดนี่แหละค่ะสมัยนั้นหนูท่านอยู่ประมาณสองห่าน ต่อจากนั้นก็สิเป็น อ่า เป็นเวทีที่มันเป็นนั่งร้านขึ้นมาจังสีนะคะจากประมาณนั้นนะคะ
รับงานที่แรกก่อนครับ
รับงานที่แรก
ต้องต้องต้องได้จักก่อนถึงรับงาน
อ๋อรับงานที่แรกอ่าเฮาต้องได้ ถ้านับเป็นกรก็ไม่ต่ำกว่าจังหนูลำนี่คือบ่ต่ำกว่าสิบกรขึ้นมันก็สิได้อยู่ประมาณสองถึงสามยกนะคะเพราะว่ายกแรกเป็นมาตรฐานว่างมาตรฐานไว้เลยคือเป็นการไหว้ครูนะคะคือจังบ่อยค่ะอันนี้มาตรฐานยกที่สองยกที่สองกับเจ้าก็ต้องได้อ่ามาปรารภกับคนฟังกะหลังจากกับคนฟังเสร็จแล้วก็สิเป็นอ่าลักษณะการล่ำค่ะล่ำล่ำตอนนี้อ่าเริ่มจากอีหยังสิเฮาก็ต้องอ่าปรารภให้เพิ่นฟังว่าตอนนี้คือเป็นงานหยังถ้าเป็นงานบุญบุญบุญแจกเขาเฮาก็ต้องล่ำก่อนแจกเขาบวชเฮาก็ต้องล่ำอันนี้สงกรานต์บวชประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างค่ะ
หลังจากนั้นนะครับพอเริ่มออกงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่ได้เป็นมยุรีดาวกระจายเพราะว่าคนมาเรียนล่ำกันหลาย
ค่ะ
ความโดดเด่นของมยุรีดาวกระจายคืออย่างจึงดังกว่าหมู่
อ่าตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ
คนที่เป็นหมอลำดังได้เนี่ยด้วยเหตุผลเนี่ย
ที่เป็น หนูก็คิดว่าคือหนึ่งตอนนั้นหนูบ่รู้ว่าโศกซอยหรือว่าจั่งใดเพราะว่าบรรดาลูกศิษย์ของเพิ่นนี่ยิ่งนี่ประมาณจักแปดคนแปดคนนี่คือหนูเป็นรุ่นน้อยก็มูเหรอเป็นเด็กน้อยก็มูเอื้อยเพิ่นนี่ทุกคนสิออกไปผู้ลางคนก็แต่งงานผู้ลางคนก็บ่ประสบความสำเร็จเพราะว่าดวงอ่ะหมอลำหนูก็ขึ้นว่าเสือว่าอยู่กับดวงเนาะค่ะเนาะบางคนก็บ่ประสบความสำเร็จแต่ก็คิดว่าเจ้าของเป็นหยังคือจังเหลืออยู่คนเดียวที่ใส่ฉายาดาวกระจายก็คิดว่าอาจสิเป็นโศกซอยกับอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็บอกว่าหนึ่งหนูเป็นคนที่ว่าอ่าเวลาล่ำใส่คำว่าเป็นมาตรฐานก็คือเป็นลำกรไว้ก่อนบ่แม่นสิ่งเบิดบ่ได้ใส่เพลงเบิดแล้วก็ลูกหาวของเจ้าของจังซี่นะคะลูกการฟ้อนหน้าเวทีอ่าสไลด์หน้าเวทีแน่แล้วก็ลำที่เป็นจังหวะที่ที่ห่าวให้คนให้คนอ่าได้ม่วนกัน
ครับ
อ่าอันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นในจุดนี้นะคะ
งานที่ภาคภูมิใจที่สุดตั้งแต่แสดงมาประทับใจที่สุดหรือภาคภูมิใจที่สุดคืองานอย่างหรืองานใหญ่ที่สุด
ถ้า อืมถ้าเป็นงานที่หนูภาคภูมิใจที่สุดคือสมัยนั้นประมาณอายุสิบ สิบเก้าปีหนูได้ไปล่ำอ่าประกวดเข้ารอบเก้าจังหวัดของภาคอีสานนะคะที่นี่เพิ่นสิใส่หมอลำอยู่สองคูตอนนั้นได้เข้ารอบแล้วค่ะเพื่อชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเฮานะคะที่นี่อ่ามันมีการผิดพลาดว่าตอนได้เข้ารอบไปแล้วเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามแล้วนะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามแต่บังเอิญคนที่สี่หมอลำผู้ชายคนที่สี่คนที่สี่ลำคู่กันเพิ่นสละสิทธิ์อันนั้นคือเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเป็นความที่เสียใจนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ดีใจที่เฮาได้เขาไปเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มีเอ่อมีซิงเกิลหรือมี เป็นเพลงเอ่อเพลงหรือกลอนของเจ้าของ
ถ้า
กลอนครับ
ถ้าเป็นอ่าอัดเพลงเป็นอัลบั้มเลยหนูบอกว่าหนูบ่แม่นนักร้องที่เป็นอ่าอัดแผ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหนูหนูเอา cover เพิ่นมาร้องน่ะมีอยู่อ่าของ คุณพี่ จินตลาพูนลาภก็จะมีอยู่รอพี่ที่บขส ซึ่งอาจารย์ในชวการนะคะเพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้แล้วก็อ่าเศร้าสองแรง สองหรือแรงสามของผู้หญิงนะคะที่เพิ่นมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมาจากฝั่งลาวนะคะอันนี้ก็คือเป็น cover เพิ่นแต่ว่าเพลงเจ้าของนี่บ่บ่มีเลยนะคะ และ
ฝากเพียงถึงคนรุ่นใหม่นะครับว่า
ค่ะ
หมอลำ เฮาทุกมื้อจั่งใด
ค่ะก็ขอฝากกับน้องๆเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่เนาะค่ะเนาะที่อยากสืบต่อสืบสานแล้วก็ต่อยอดของคำว่าหมอลำเพื่อสิให้คงอยู่กับคนอีสานของเฮานะคะต่อไปก็คือถ้าน้องๆสนใจนะคะคำว่าหมอลำซึ่งสมัยก่อนหนูคิดว่ามันเป็นอีหยังที่ด้อยค่า ด้อยค่าที่สุดเขาบอกว่ากับ คือจังหนูเนี่ยขอเท้าความหน่อยเนี่ยเพิ่นจะบอกว่าหมอลำเป็น คนที่เต้นกินลำกินซึ่งสิ่งนี้หนูบอกได้เลยว่าหนูมีความรู้สึกหนูฮึดสู้หนูบ่อยากให้คนมาดูถูกแม่นหนูสิบ่ได้เรียนแต่ว่าเงินเรียนทุกบาททุกสตางค์หนูได้มาจากการเป็นหมอลำน้องๆผู้ใดที่อยากมีรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมอยากมีรายได้ส่งเจ้าของเรียนจังซี่ก็สามารถมาเรียนลำได้เนาะค่ะเนาะจังหนูก็ อ่าบ่มีโอกาสได้เรียนหนูไต่เต้ามาจากเรียนกศน.จากมาจบป.ตรีได้หนูก็เป็นความภาคภูมิใจของหนูด้วยเงินล้ำทุกบาททุกสตางค์นะคะ
วละเลโอกสะเดอาปันละมาลำนากะละมาเตยมามวันนากะละมาเตยมามันฟอนเป็นมองสารลอนควรล้วนก็ละล้วนควันล้วนขวดล้วนก็ละล้วนควันล้วนขวดกินเหล้าแม่นหมดนมบ้าลมกะสั่งยาเสนาพันละยาของเจ้าสีให้พันละเมียของเจ้าสีให้